สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมทีมฟอร์เออ เกือบโดน เฮ้ยวางเลย โอ้ ไม่น่าเลย ทีมฟอเทสอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ มัน step ดีนะ step ดีเห็นไหมฉัน step ดีจริง ว่าไงเพื่อนเออตายแล้วเหรอ เออ จะบอกได้ไหม ฉันเป็นอะไรเอ้ย เอ้า มันเห็นได้ไง ตามทันด้วยเหรอ เออรอด้วย ว้าว อ้าวเพื่อน เพื่อเอา ไปแล้วเหรอ โอ้ เออ โอ้ เป็นแบบเดิมเลย เรามาแบบ คันเทพคันเทพหน่อย หมอ หมอผ่าตัด หมอผ่าตัด หมอผ่าตัดครับ ต้องการหมอผ่าตัดบ้าง หมอผ่าตัดที่นี่ ต้องการหมอ เออ เราต้องการเข็มฉีดยา เออ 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 ให้รอด้วยเออ แม่นจังเลยนะ เฮ้ย จะโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยหนูกลัวอยู่บนหลังคาอ้าว เฮ้ย ออกไปไกลๆไม่ได้เลย Thank you เพื่อน เออเออ บุกเพื่อน จะมาจีใจมาไปเออเอ้าโดนลุมเอ้า เออคนไทยด้วยนะ แป๊บนึงนะคะ เรารู้แล้ว เอาอะไรนี่ไง แล้วก็ เอาช่างมันกัน คนจะเป็นบ้าเล็กที่ฟ้าจะใหญ่ เอา แล้วทำไมถึงมาแย่งฉัน ไม่ต้องมีดงไม่ดิกแล้ว นายพึ่งตนได้นะเผื่อ เออว่าไง เอ้า นี่มันไม่ใช่ด่านด่านที่เราคุ้นเคยนี่วะหรือว่ามันเป็นกิจกรรมอ่ะ เอ้า มันอยู่ข้างหลังเลยเหรอ เออเอาเอาเอา โอ้กระตุก ตุกจังเลย เออ อาย ทำไมมันเริ่มถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว อืมดีมาก เออดีมาก ดีจนไม่รู้ฉันจะบอกยังไงแล้ว ไม่ต้องมาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ว่ามีฉันอยู่คนเดียวเองเหรอ อ้าว โอ้ นั่นไง มี มี จำกัดสีฟ้าหมดแล้ว เย้ ไปละ เอาเดี๋ยวโดนลูกหลงแป๊บนึงขอไกลๆก่อน เย่ฉันสเต็ปดีปะล่ะเอา โอ้ยมันโดนฉันนะ ไม่เป็นไร อือ โอ้โหดีนะเนี่ยสเต็ปดีเหมือนกันนะพี่ โอ้ไม่นะ โอ้ ย ยังอีจัด